สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาทำหน้าที่ ยี่สิบ และหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ ข้อที่ เก้า นะคะ เขาบอกว่าให้เลือกคำเติมในช่องว่าง มีคำว่า เอะอะ เตะ เบะ แล้วก็เกะกะ เอะอะ เตะ เบะ เกะกะ นะคะ คราวนี้มาดูประโยคที่นักเรียนจะต้องนำคำข้างบนลงมาเติม เด็กๆทำเสียง ข้อสองนะคะ อย่าวางของ ข้อที่สาม ช้าง แล้วก็ลูกบอล ข้อที่สี่ น้องร้องไห้ปาก มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย เขาบอกว่าเด็กๆทำเสียงอะไรคะ เอะอะ อ่ะ พอได้คำว่าเอะอะก็กาทิ้งเลย เราจะได้ไม่งงนะคะ เอะอะ อย่าวางของเกะกะ ข้อที่สามนะคะ ช้างเตะลูกบอล ข้อที่สี่ น้องร้องไห้ปากเบะ ต่อไปโจทย์ข้อที่สิบนะคะ เขาบอกว่า เติมรูปวรรณยุกต์ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็จัตวา แล้วฝึกอ่าน อ่า หน้านี้นะคะ ข้อนี้ให้เติม เอาพวกนี้ลงมาเติมอย่างเช่น อันนี้น่าจะเป็นคำว่า ตัวใหญ่ สักครู่ ในถ้ำ อาบน้ำ ตอนบ่าย ทั้งนั้น ริมตะ ลิ่ง โป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง มาดูเลยค่ะ เวลาเขียนนะคะ ตออัวตัว หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ สออะกอสัก คอรออูครู ไม้เอก ครู่ นอไอใน ทออำทำ ไม้โท ถ้ำ ต่อไป ออาบออาบ นออำนำ ไม้โท น้ำ ตออนอตอน บออายอบาย ไม้เอก บ่าย ทออะงอทัง ไม้โท ทั้ง นออะนอนัน ไม้โท นั้น รออิมอริม ตออะตะหอรออิงอริง ไม้เอก ริง ปอโอกอโปก ไม้ตี โป๊ก ปอเอกอเปก ไม้ตี เป๊ก โป๊กเป๊ก กอรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กอรออีงอกริง ไม้จัตวากริง ฟังคลิปนะคะว่า เวลาที่ครูอ่านสะกดคำครูใช้วรรณยุกต์ในรูปของอะไร แล้วก็ลงไปเขียนตามคำที่ครูพาเขียนได้เลยพาอ่านได้เลยนะคะ ต่อไปหน้าที่สิบเอ็ด เอ้ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ เขาให้เลือกคำให้มันตรงกับภาพ อันนี้หน้านี้ง่ายๆเลย คำเขาจะมีให้รองเท้าแตะ ผมแกะ แกะ แคะ แทะ อ่า รูปที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เขากำลังทำอะไร อ่า แทะข้าวโพด นักเรียนก็กากบาททิ้งไปเลย ก็เขียนคำว่าแทะลงไป ข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูเองนะคะ ส่วนข้อนี้อย่าลืมเปิดคลิปของคุณครูนะคะ ในการเติมวรรณยุกต์ลงไปให้มันถูกต้อง อ่า วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ